เอาละ ครูก็จะให้เพลงโจทย์สำหรับ ศิลปินที่เป็นตัวจริงกับนักล่าฝันตัวจริงของครูทั้ง 12 คน เราไปฟังเพลงโจทย์เพลงที่ 1 กันเลยค่ะว่าเป็นเพลงอะไร เพลงมา
โอ้ย
เอาท่านั้นเอาท่านั้นเอาท่านั้น เอาท่านั้น กับเอาเด้
สวัสดีค่ะ มา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือตัวจริง
สวัสดีจ้าที่รัก
ตัวจริงหรือเปล่าคะ
ตัวจริ
สวัสดีค่ะ
ง
ตัวจริง ของวงการเรา
วีคที่เท่าไหร่ดีคะ
We love you
โอ้เย่
โอเค ได้ยินไปแล้วพี่ทานั่งค่ะเชิญนั่งอันไหนก็ได้ค่ะ เป็นเพลงของ ผู้หญิงถูกไหมคะเป็นเพลงของผู้หญิงแต่ว่าครูจะยังไม่บอกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงโจทย์ของใครเพราะเราเคยเจอแล้วนี่เพลงที่แบบว่าสลับ เปลี่ยนคีย์สำหรับผู้หญิงกับผู้ชายเจอมาแล้วนี่ใช่ไหมในเรนจ์เสียงของผู้หญิงของผู้ชายที่ต่างกันโอเคทีนี้ก่อนที่ครูจะบอกว่าเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงของใครเราไปฟังเพลงโจทย์เพลงที่สองของตัวจริงกันค่ะ
พี่แมว
ตัวจริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าครูนี่ไม่ได้เรื่องเลยเว้นเก้าอี้ทำไมสองตัวเนี่ยฮะ
รู้หมดเลย
รู้
รู้กันหมด
เลยอ่ะ
ถ้าเด็กไม่ได้รู้จากการเว้นเก้าอี้สองตัวนะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์น่ะ จะนั่งหนูนั่งก่อนหนูนั่งก่อนนึกในใจโอ้โหรู้เลย เมื่อกี้เราก็นั่งจะนั่งพลาดไปเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่า ถ้าไม่มีการเดาได้จากเก้าอี้ที่ว่างอยู่สองตัวมันก็คงไปเข้าฝันทีมงานอีกแล้วล่ะ เข้าฝันถูกหลายวีคมากๆเลยอ่ะนะอ่ะนี่ทั้งสองท่านเป็นตัวจริงในวงการแล้วทั้งสองท่านก็จะมาแจกโจทย์สำหรับตัวจริงทั้ง12คนของ AF8 โดยที่เราก็จะแยกโจทย์สำหรับ พี่ทาทาจะเป็นตัวจริงฝ่ายหญิง พี่แมวก็จะเป็นตัวจริงฝ่ายชายโอเคไหม
มีฝ่ายชายคนไหนอยากร้องเพลงฝ่ายหญิงบ้างไหม
ก็อาจจะมีนะ
มีหนูว่ามีแอบ
แอบอยู่ เอาแล้วไงครูพาเจ๊งอีกแล้ว แต่เราไม่ต้องแบ่งนั่งแบ่งซีกอันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดลุกขึ้นมาชะเง้อขนาดนั้นก็ได้ มันต้องโดนทุกคนมัน
ลูกหนู
เอาเรื่อง แบบว่าตื่นเต้นแบบว่าจะถึงกูยังจะถึงยัง ใจล่มๆใจล่มๆอ่ะเพลงโจทย์จะถูกแยกเป็นสองฟากนะคะตัวจริงของทั้ง12คนคือเพลงตัวจริงจาก2คนนี้ทีนี้ครูจะยังไม่บอกว่าใครจะโดนเพลงอะไรเราไปฟังเพลงที่จะเป็นโจทย์ ของทั้ง12คนก่อนเลยค่ะเพลงมาค่ะ ให้ฟังทีเดียวเลยแล้วใครอยากได้อะไรคิดเอาเอง ขอดังนิดนึงได้ไหมจ๊ะที่รัก มันไม่บิ้วเลยอ่ะขอเพลงดังขึ้นหน่อย
ร็อกหน่อย
มันต้องหนักกว่านี้หน่อย อ่ะถูกโอเค
ขอร้องโหดอะ
นะ ไปแย่งกันเอาเองนะผู้ชายใครอยากได้เพลงอะไรให้คิดกันไว้ก่อนเปิดมาให้หมดเลยค่ะ มีแต่ผู้หญิงอยากร้องเพลงผู้ชายว่ะ
ขอจงอย่า เฮ้ยสรุปว่ามันยังไงกันแน่เนี่ย
เอาฝันยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า
หน้าตาแบบเรามาก
เอ๊ะทำไมผู้หญิงไม่อยากร้องเพลงพี่แมวหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะสรุปเปิดเพลงค่ะมาผู้ชายกรี๊ด
ผู้ชายลุกเต้น
ไปเพลงคาคา
อ้าวนี่ไงยิงไปด้วย
เฟรมจะร้องทุกเพลงใช่ไหมลูก ครบยังเนี่ย เขายังเอ๊ะทำไมไทยเงียบอ่ะ ทิ้งกันยังมีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่เป็นห่วงกัน เอาสิ คนนี้
ร้องเองได้ปะ
ใครอยากได้เพลงอะไร อ้าวไอ้ต้นอ่ะเนี่ย
ต้นลุกเต้นเลย
เอาสิ เอาสิ
จอยชอบ
ต้นร้องทุกเพลงอีกแล้วอ่ะต้นไม่ร้องเพลงผู้ชายเลยนะต้นร้องเพลงแต่
สองคนนี้เป็นอะไรมากไหมลูก
สังเกตหน้าแพร ว
เฮ้ย
สงสัยเซ็กซี่
ชอบไหม
สรุปว่าที่เปิดมาทั้งหมดไม่ได้ให้ร้อง ให้เต้น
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 คุณแนนขำกิ้ง ไม่ขอลาออกเลย วิ่งนี้จิตตก
คือวิ่งนี้ครูแดนถึงตาย
ตายที่หน้า
พี่นา
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นเดี๋ยวหน้าตาตกใจกันมาก
เอาล่ะ ตกใจโถ เฟรมมานี่
เฟรม
อยากได้เพลงอะไร
ตอนนี้เหลือเพลงลูกกรุงใช่ไหมครับกับ เพลงนักโทษประหาร
ไม่ใช่ เอาความอยาก
นักโทษประหารครับ
ทำไมถึงอยากได้เพลงนี้คะ
ชอบครับชอบพี่แมวครับ
เอ
ไอดอล
อ
อะไรนะ
ไอดอล ไอดอล
ไอจิงเลน
อะไรนะ มัน
ไอดอล
เป็นไอดอล
ไอจิงเลน
มันฟังเป็นด้อนด้อนยังไงไม่รู้
ไอดอล
ไอดอล
จิงเลน
เมื่อวานนี้ก่อนขึ้นเวทีบอกอย่ามาดำๆอะไรแถวเวทีนะ Well you dumb well you ดำดำ
ว่าอยู่ดำดำมีอยู่ในมาที่ ร้องมาอะไรบุ้ย
เอาอย่างงี้ไปฟังเพลงโจทย์ของพี่เฟรมค่ะ สะใจเขาแหละ
เอาครับ เล่นกีตาร์ไหมครับ
อยากเล่นกีตาร์ด้วยว่ะ
มา
อยากเล่นกีตาร์
อ๋ออยากเล่นกีตาร์
อย่าทำให้มันยากไป
ยากไป
ชัดเจนไหมชัดเจนไหมเอาร้องให้รอดก่อนอย่าทำให้มันยากไป
ว่า นี่มองไปข้างหลังต้นอยู่งี้ ต้นบอกว่า
ขอบคุณครับ
ปาดคอเข้าปาดคอเลย เอาโจทย์มา
เดี๋ยวฟังก่อนทำไมพี่แมว
คือ ก็เห็นว่าเป็นคนที่ค่อนข้างร็อกอยู่ไม่ว่าจะเห็นจากการเล่นกีตาร์หรือว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ย
ใช่
ก็เห็น
ท่าทาง
ท่าทางแล้วก็น้ำเสียงเนื้อเสียงด้วยครับเนื้อเสียงวิธีการร้อง
เนื้อเสียง สะบัดน่าดู
นะครับเขาน่าจะทำได้ดีกับเพลงนี้ก็เลยไม่ได้มีโจทย์อะไรให้มากมายเพียงแต่ว่าต้องมีพลัง แล้วก็ปกติเนี่ยเฟรมเป็นคนที่มี vibrate เยอะนะ ร้องเสียง vibrate เยอะเพลงนี้ต้องน้อย
ใช่ใช่
ต้องร้อง vibrate ให้น้อยมันต้องมีความเขาเรียกว่าตรงไปตรงมา
เข้าใจไหมคำเมื่อกี้เนี่ย
จริงใจจริงจัง
vibrate เข้าใจไหม
ลูกคอ
ลูกคอ
เลิศจำไว้นะใครไม่เข้าใจแล้วไม่ถามเนี่ย
เฮ้ยเข้าใจละ
คือเราจะมามันจบแล้ว
แล้วจบแล้ว
มันไม่ได้นะ
ครับโอเค
แล้วมันเดี๋ยวมันจะ
โอเค
แล้วร้องไปร้อง
ยาว
ครับ
มันอย่างนี้
ทำให้มันยากไป
ยากไป
อินเดียแล้ว
เอ้ย
นะก็ไปฝึกมาเพลงนี้ไม่มีโจทย์อะไรยากมาก
โอเค
โอ้โห
โอ้
ได้ครับ
โอ้
ใจร่มๆเถอะค่ะ
อันนี้จะเกินไปทุกคนสามารถ
เดี๋ยวจะกำลังจะพูดเรื่องคีย์พอดี
อย่าทำให้มัน
กำลังจะพูดเรื่องคีย์พอดี
ยากไป
ให้ปรับเอาคีย์ที่ตัวเองสะดวก
คอตึงแล้วไม่ไหว
ทุกคนนะคะ
นะครับ
ถ้าไม่สะดวกกับคีย์ของพี่แมวกับพี่ทาทา แจ้งครูเต๋าด่วนนะคะ คือจะต้องร้องให้มันพอดีกับช่องเสียงที่เรามีนะ
ตัวเอง
ความรู้สึกมันจะได้ออกมาได้แบบพอดีแล้วเป็นตัวเรา อย่าไป ตะกายซะจนแบบว่ามันต้องเกิดความเครียดในขณะเดียวกันก็อย่าไปพยายามมุดดินตามพี่เขาถ้าคือเรนจ์เสียงคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ละคนเอาที่เป็นเรา ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหว ไม่ว่าจะบวกหรือลบก็บอกครูเต๋านะคะ
เพลงของพี่เนี่ยแนะนำว่าให้ฟังทั้งเพลงก่อน เพราะว่าเพลงของพี่มันจะหลอกบางทีขึ้นต้นมาแล้วเราคิดว่ามันต่ำๆแค่นี้เอ้ยขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันปรากฏว่าท่อนฮุกมันสูงกว่าเดิมเยอะมากอย่างเพลงคนของเธอนะครับ
ถูกต้อง
คนของเธอใครได้ไปไม่รู้นะต้องระวังคือฟังทั้งเพลงวัดทั้งเพลงว่า มันมีต่ำไปสูงไปพี่จะแปลกมนุษย์หน่อยเรนจ์พี่มันจะกว้างๆหลอกลวงคบไม่ค่อยได้
ถูก หลอกลวงมากหลอกเยอะ
<laughs> นะครับ
ใครประมาทเนี่ยไปไม่รอดสักคน นะ
เพราะว่าก็ต้องทำดนตรี นักดนตรีต้องทำงานหนักมากนะพรุ่งนี้เช็คคีย์เอาให้ละเอียดนะ
โอเค นักโทษประหารนะคะพี่เฟรม
ผมครับดีใจมากครับ